ก้าวเดินในแต่ละวันนะครับมันส่งผลต่อสุขภาพเนี่ยนะครับลองมาดูนะครับจำนวนก้าวกันนะ ถ้าคุณเดิน ห้าพันเก้าร้อย นะครับหรือต่ำกว่านั้นเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่า inactive นะหรืออยู่ในระดับปกติที่ไม่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเท่าไหร่ ครับแต่ถ้าคุณเดินขึ้นไปที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับมันจะช่วยลดอัตรานะครับการเสียชีวิตจากเบาหวานความดันโลหิตได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้า หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ย fit and firm นะครับสัดส่วนต่างๆเนี่ยรู้สึกกระชับดีขึ้นเลย ถ้า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับมันจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากเบาหวานความดันไขมันในเลือดได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเดินติดต่อกันเป็นเวลา แปด สัปดาห์ ถ้าคุณเดิน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขึ้นไป มันจะช่วยนะครับป้องกันนะครับลดไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะคอเลสเตอรอลได้ด้วยฟื้นฟูหัวใจที่แข็งแรง คนที่อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปีนะครับควรเดินอย่างน้อยวันละ หมื่น ถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย และผู้ใหญ่ที่อายุเกินกว่า สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ให้เฉลี่ยได้ได้ให้ได้วันสัก แปดพันเก้าร้อย นะครับ ผลลัพธ์ต่อสุขภาพเนี่ยดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆลองไปปรับทำตามดูแลสุขภาพกันนะครับด้วยการเดินนะครับช่วยดีมากๆเลยนะครับ